ขอบคุณครับมากันที่เมืองอังการาประเทศตุรกีนะครับวันนี้ทีมนักตบลูกยางสาวไทยก็ลงฝึกซ้อมหนักนะครับก่อนที่จะพบกับโดมินิกันในนัดสุดท้ายของรอบแรกโดยสตาฟโค้ชนั้นเน้นในเรื่องของการรับบอลเสิร์ฟและการรุกในหลายตำแหน่งครับ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกอายุไม่เกิน 23 ปีวันนี้พักการแข่งขัน 1 วันโดยที่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชยะนาวากาโทณัฐพลศรีสมุทรนาคก็ได้นำสาวไทยนั้นลงฝึกซ้อมเตรียมทีมก่อนเกมในนัดสุดท้ายซึ่งจะพบกับโดมินิกันในช่วงเย็นวันนี้ ในส่วนของการฝึกซ้อมนั้นสตาฟโค้ชทีมไทยเน้นการเล่น basic พื้นฐานทั้งการรับเสิร์ฟการตีบอลจากตำแหน่งต่างๆรวมทั้งการแบ่งข้างซ้อมเกมรุกและเกมรับหลังจากที่ผ่านมาทีมสาวไทยไม่ได้ลงฝึกซ้อมเลยเนื่องจากช่วงเวลาที่เจ้าภาพจัดให้ไม่เพียงพอต่อการฝึกซ้อมและการลงแข่งขัน นอกจากนั้นสตาฟโค้ชไทยได้ทดลองปรับเปลี่ยนตำแหน่งยืนของลิเบโรโดยให้ผู้เล่นมายืนแทนเพื่อช่วยในการรับบอลแรกของแต่ละเกม
ดูจากเมื่อ 2 แมตช์ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของ movement ในการเคลื่อนที่เด็กนักกีฬาไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ก็เน้นเรื่องการเคลื่อนที่ในการ defense มากหน่อยนะครับแล้วก็ เน้นเรื่องการรุกแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งบางตำแหน่งนะครับซึ่ง ตรงนี้เราก็ จะเอาลิเบโรไปอยู่ตำแหน่ง 6 แล้วเอาอีกตัวหนึ่งมาแทนอยู่ตำแหน่ง 5 นะครับก็ลองเปลี่ยนตำแหน่งดูเพราะว่า เราเห็นว่าจุดอ่อนของเรามีตรงนี้นะลิเบโรอยู่ตำแหน่ง 5 แล้ว defense ไม่ค่อยได้นะครับจะลองอยู่ตำแหน่ง 6 ดูนะครับตรงนี้
ทางด้านของน้องเพียวอัชราพรคงยศผู้เล่นหัวเสาของไทยกล่าวพอใจกับการฝึกซ้อมเมื่อได้เห็นทุกคนกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นของตัวเองอีกครั้งก่อนเกมพบกับโดมินิกัน
ค่ะก็เท่าที่ดูซ้อมวันนี้คือเราซ้อมดีซ้อมแต่ละคนเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาแล้วค่ะหนูคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่าทุกๆแมตช์ที่ผ่านมาแล้วก็เราจะพยายามช่วยกันจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้จะเป็นเกมรอบแรกนัดสุดท้ายของทุกทีมโดยทีมสาวไทยจะพบกับโดมินิกันรองแชมป์จากครั้งที่แล้วในเวลา 18 นาฬิกา สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน